สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับ gen ของ Mitsubishi Champ นะครับนะว่ามี gen ไหนกันบ้างเท่าที่ทราบมานะครับก็จะมี 3 gen ขึ้นไปนะครับนะตั้งแต่ gen 1 จนถึง gen ที่ 3 นะครับนะแล้วก็จะมีรุ่นย่อยรุ่นพิเศษเนี่ยออกมาเพิ่มด้วย ก็ประมาณนั้นนะฮะก็มาดูว่าจะมีตัวไหนกันบ้างหรือโฉมไหนกันบ้างนะครับนะหรือรุ่นย่อยไหนกันบ้างไปดูกันเลย มาดูโฉมแรกนะครับนะประมาณปี 1984 นะที่เปิดตัวครั้งแรกในประเทศไทยเนี่ยก็คือโฉมนี้นะครับผมในญี่ปุ่นเนี่ยก็คือ Fiore นะ Lancer Fiore นะครับแต่ในประเทศไทยเนี่ยก็คือ Lancer Champ 1นะครับผมโฉมที่ 1 เลย ถือว่าหายากมากๆแล้วนะครับนะในปัจจุบันเนี่ยคือโฉมนี้ค่อนข้างจะไม่เจอเยอะเท่าแชมป์โฉมที่ 2 แล้วก็โฉมที่ 3 นะแต่มีตัวรุ่นพิเศษเนี่ยก็คือเทอร์โบ 1.6 นะครับผม ในประเทศไทยเนี่ยถือว่าหายากมากๆสมัยนั้นนะคือมิตซูเนี่ยคิดยังไงถึงเอาเครื่องแรงๆอย่างเทอร์โบ 1.6 ลิตรนะมาใส่ในรถราคาประหยัดที่คนนั้นจับต้องได้ แต่ตอนนั้นก็มีเครื่องตั้งแต่ 1,300 1,500 สูงสุดเนี่ยก็คืออย่างที่บอกนะครับนะเป็น 1.6 1,600 ซีซีนะครับผมเทอร์โบสังเกตจากล้อนะครับนะบ่งบอกว่าเป็นตัวเทอร์โบซึ่งจะเป็นล้อแม็กนะครับผมถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของมันอย่างหนึ่งเลยนะถือว่าหายากมากๆแล้วนะครับนะซึ่งในภาพนี้ก็แน่นอนครับเป็นตัวเทอร์โบนะครับผมสมัยนั้นก็มีการแสดงนะครับผมถือว่าเป็นตัวโชว์นะครับนะแสดงผาดโผนโดยใช้ตัวนี้แหละเป็นตัว 1.6 เทอร์โบเนี่ยนำมาแสดงนะครับนะแสดงแบบขับตะแคงข้างบ้าง drift บ้างโชว์ต่างๆสไตล์มิตซู แต่สาเหตุหลักๆที่มันไม่ได้รับความนิยมเนี่ยก็เนื่องจากที่ราคามันสูงเกินนะเลยไม่สามารถจับต้องได้ ในประเทศญี่ปุ่นนะครับนะมีหลายตัวมากตั้งแต่ ซีดาน 4 ประตู 3 ประตู 5 ประตูจนไปถึงแวกอนเนี่ยนะครับนะ 5 ประตูเนี่ยคือในประเทศไทยเนี่ยไม่มีนะครับนะแล้วก็แวนนะครับผม ก็ถือว่าแต่อย่างน้อยก็มี 3 ประตูมาให้แต่ก็หายากมากเลยในญี่ปุ่นเนี่ยคือออปชั่นนะมันจะเยอะกว่าที่ไทยนะแต่ที่ไทยนี่คือแบบ ตัดอะไรก็ตัดออปชั่นไปอย่างเดียวเลยแหมไม่แปลกจึงเป็นรถที่ราคาถูกจับต้องได้ ในญี่ปุ่นเนี่ยถึงขนาดมีตัวแข่งพิเศษออกมาด้วยนะครับนะ ส่วนใหญ่เนี่ยในประเทศบางประเทศเนี่ยเขาจะเรียกว่าโคนะโคมิลาดนะครับผมญี่ปุ่นก็มิลาดฝั่งยุโรปแล้วก็บางประเทศก็เรียกว่าโคนะ แต่ในประเทศไทยเนี่ยก็คือเรียกว่าแชมป์นะครับผม ต่อมานะครับนะในช่วงปี 1986 เนี่ยคือมันก็เรียกว่าแชมป์แล้วนะครับนะแต่อยู่ในช่วงของเจนที่ 1 นะครับนะคือมันจะมีคำว่าแชมป์อย่างเดียว นะครับนะเนี่ยอย่างแบบนี้เลยนะครับนะเรียกว่าแชมป์อย่างเดียวเลย ในปี 1987 หรือปี 1988 เนี่ย มีการเปิดตัวโฉมที่ 2 ออกมานะ ก็คือโฉมที่เราคุ้นเคยกันนั่นเองก็คือ Champ 2 ตอนนั้นเครื่อง 1,600 เนี่ย ถูกตัดออกไปเหลือแค่ 1,300 ซีซี ทำตลาดในชื่อ Champ 2 แล้วคาดสติกเกอร์ด้านข้างว่า New Generation Power ไอโฉมนี้นะครับผมคือล้อแม่งโคตรโคตรหายากเลยกูบอกเลยนะ แม่งหายากมาก คือใช้แค่ในโฆษณาของจริงไม่มีขายนะ ของจริงอ่ะมันจะให้แค่ล้อกระทะกับล้อแม็กอีกทรงหนึ่งก็คือ ทรงนี้คือให้มาประมาณนี้เลยนะครับนะ สมัยก่อนเนี่ยคือมีการส่งออกเนี่ยนะครับนะไปยังแคนาดา ยุโรปไซปรัสคือโซนนั้นนะครับผม แต่เห็นเขาว่ามีการโดนตีกลับออกมาบ้าง เพราะว่าคุณภาพงานประกอบนะ คือทำในประเทศไทยนะครับผมมิตซูก็ผลิตโดย MMC สิทธิผลนะช่วงนั้นนะครับผม มีตัวแข่งเอามาก็มีด้วยนะครับนะ เป็น Rally Art นะครับผม MMC สิทธิผลได้สร้างชื่อ Mitsubishi เป็นครั้งแรก แล้วก็มีการส่งออก Mitsubishi Champ เนี่ยไปยังประเทศแคนาดา ซึ่งผลิตจากประเทศไทยเลยนะครับนะ ส่งออกไปยังแคนาดา ในยุคของ Mitsubishi Champ เนี่ยคือเป็นยุคของนายกเปรมนะติณสูลานนท์ซึ่งส่งเสริมให้ผลิตชิ้นส่วนภายในประเทศแทนการนำเข้า มาดูของตัวพิเศษกันบ้างนะครับนะ ตัวพิเศษเนี่ยก็คือตัวอันดับแรกเลยสีดำนะครับผมดังในภาพนี้เลย Black Knight นะครับผม เป็นสีดำทั้งคัน มีสติกเกอร์สีแดงคาดที่ประตูนะครับนะ มีสปอยเลอร์สีดำ ตัวรถเนี่ยคือโทนสีดำทรงสปอร์ตนะครับนะ มีคำว่า Black Knight ติดมาด้วย ถือว่าหายากมากนะครับผม เป็นจำนวนจำกัดเนี่ยประมาณ 300 คัน แต่บางทีมันก็จะ มองไม่ออกนะครับนะ เพราะว่าบางคันเนี่ยผมคิดว่าไปทำสีมาก็มีนะครับนะ แต่ผมก็ขอยืนยันว่าเป็น Black Knight นะครับผม ดูจากสปอยเลอร์คันนี้ดิ ก็สันนิษฐานได้เลยว่าเป็น Black Knight แน่นอน เฮ้ย มันจะมีอีกภาพคือแบบสายที่ชอบสะสมรถหายากเนี่ย อันเนี้ยไม่ถูกใจแน่นอนนะครับนะ มีถูกทิ้งก็มีนะครับนะ คือเจ้าของอาจจะไม่รู้ว่าเป็นตัวพิเศษ ก็เลยถูกทิ้งไปโดยปริยาย กับอีก 2 ตัวที่ฉลองให้กับนางสาวไทยก็คือ Shooting Star นะ คือมันจะเป็นแชมป์หน้าตาคือ 1.5 นะครับผม แต่ตัวรถเนี่ยเป็นสี two-tone นะครับนะ คือทำออกมาเป็นพิเศษเลย มาช่วงปลายปีนะครับนะ แล้วก็ตัวแชมป์เลดี้ที่เป็นสีชมพูทั้งคันนะ ล้อเป็นยาชิโยดะ ขนาด 13 นิ้ว สมัยนั้นมีแถมเครื่องสำอางยี่ห้อหนึ่ง แล้วก็ตุ๊กตามิตซูนะ หลายคนคิดว่าแชมป์เลดี้เนี่ยเป็นตัว 3 ประตูสีชมพู แต่จริงๆ คือไม่ใช่ มันก็เป็นตัว 4 ประตูนี่แหละฮะ เป็นแชมป์ทู คือทำมาให้กับนางสาวไทยนะ บางคนก็บอกว่า ไปทำเปิดประทุนก็มี พูดถึง 3 ประตูนะครับนะ ก็เคยทำมาขายด้วยแต่ว่าหายากมากถ้าแม่งสภาพเดิมๆนะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะเป็นแชมป์ทูเนี่ยนะฮะ แต่ว่าทำในแบบ 3 ประตูออกมาเป็นเครื่อง 1,500 ซีซี สมัยนั้นเนี่ยคือใช้ชื่อว่า Lancer Hatchback นะครับผม ชื่อเท่มากเลย ล้อนี่มาพร้อมกับ เอ็นไกนะครับผม เอ็นไกแบบ OEM นะครับผม รับผลิตให้กับมิตซูนะ โอ้โห ภาพนี้ก็ถือว่าจุกอก น่าเสียดายนะ คือ 3 ประตูอ่ะ อันจริงๆอ่ะ คือหน้าปั้นมาก ทำเป็นแบบรถส่งเต้าหู้อ่ะ คิดได้นะ แต่ก็เสียดายนะครับนะ ที่ต้องมาจอดทิ้งแบบนี้ พวงมาลัยนะครับผมจะแตกต่างกว่าตัว 4 ประตูนะ คือจะออกแบบมาประมาณนี้นะครับผม 3 ประตูเนี่ยคือช่วงหน้าอะไรของมันหาง่าย แต่ช่วงหลังคืออะไรอ่ะ จะหายากพอสมควรนะครับผม คือใช้กับ Mitsubishi Co ได้หรือ Mirage นะครับผม คือมันจะเป็นเฉพาะกับ 3 ประตูนะ อีกตัวก็คือ 1.5 นะครับนะ แต่สมัยนั้นเนี่ยคือมันจะไม่มีคำว่าแชมป์นะ คือใช้ชื่อว่า Lancer 1.5 กระจังหน้าก็จะประมาณนี้นะครับผม แต่ว่ากระจังหน้าเนี่ยคือมันเป็นตัวนอกนะ แต่มันก็เหมือนแหละ เหมือนตัวในไทยเนี่ยนะครับนะ ก็ใส่เป็นภาพประกอบนะครับผม จะได้รู้ไงว่า 1.5 เนี่ยหน้าตาจะประมาณนี้นะครับผม หน้าปัดเรือนไมล์เนี่ยคือออกมาเป็นดิจิตอลแล้วนะครับนะ คือถ้าเสียทีนี่ผมว่าอะไรน่าจะหายากนะ พวกบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์ของมันอะ สติกเกอร์ก็จะประมาณนี้ การออกแบบคือแบบแหลมคมมากคุณผู้ชม นั่นแหละฮะ ก็ออกมาประมาณนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับผม แล้วก็เป็นพวงมาลัย power ถือว่าขับง่ายนะ มือใหม่นี่ถูกใจสิ่งนี้เลยนะครับนะ เพราะว่าเป็นเกียร์ออโต้ ผมก็ถูกใจนะ เพราะคิดว่าเกียร์ออโต้ขับง่าย ขับสนุกด้วย ส่วนช่วงของมันเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นโฉมที่ 2 หรือโฉมที่ 3 นะ แต่น่าจะเป็นกึ่งๆ โอเคไปอย่างว่องไวนะครับนะ โฉมที่ 3 นะครับผม คือแชมป์3นะครับนะ หน้าตาจะมาประมาณนี้ มาในช่วงปี 1991 นะครับผม ถึงปี 1993 ได้สิ้นสุดนะ นะครับผม เป็นโฉมที่มี catalytic นะครับผม คือมันจะเป็นระบบกรองไอเสียนะ ชื่อว่า MCAT นะครับผม ใช้ยัน E-Car เลยนะครับนะ เป็นระบบแบบกรองไอเสีย แปรสภาพไอเสียให้กับเครื่องยนต์นะครับนะ ช่วยลดมลพิษไอเสียประมาณนั้นเลย ก็อย่างที่บอกนะครับนะ ใช้ชื่อว่า Champ 3 นะครับผม ก็ถือว่าหน้าตาค่อนข้างจะหาง่ายนะ คือเจออยู่บางที่นะครับผม แต่ถ้าสภาพเดิมๆแบบนี้ สติกเกอร์ครบแบบนี้ค่อนข้างจะหายากเลยแหละ เครื่องยนต์นะครับผม มีตั้งแต่ 1,300 ซีซี ไปจนถึง 1,500 ซีซี นะครับผม เน้นเจาะกลุ่มตลาดรถยนต์แท็กซี่นะครับผม โดยเฉพาะ 1,300 เนี่ยเป็นตัวล้อกระทะนะครับผม เน้นตลาดแท็กซี่โดยเฉพาะเลย เนี่ยจะประมาณนี้คุณผู้ชม นั่นแหละฮะ สมัยนั้นนะคือรู้สึกว่าจะมีมุกมุกหนึ่งนะ คือแบบ เดี๋ยวให้ดูคุณผู้ชม ไม่ยังปั่นเลยสมัยนั้นนะ
เอาต่อทำไมอ่ะ
ลงจากแชมป์กูไปต่อ 16 วาล์ว
เอาส่ง
ลงจากแชมป์กูไปต่อ 16 วาล์ว
ก็ส่งให้ถึงก่อนดิ
กูไม่ไปแล้ว
นี่มึงยังส่งไม่ถึงเลย
กูให้มึงลงไป
มึงบ้าเปล่าวะส่งไม่ถึงไป 30 พันส่งไปสัก
มึงจะไปกูอ่ะมึงจะไปกู ตุ้มเต้น
มุกไม่อย่างดังเลยสมัยนั้นนะ เอาแชมป์มาเล่นนะครับผม ลงจากแชมป์กูไปต่อ 16 วาล์วนะ ไม่อย่างได้เลยสมัยนั้น นั่นแหละคุณผู้ชม ต่อมานะครับในปี 1992 มีการปรับหน้าตาใหม่นะครับผม นะก็จะประมาณนี้นะครับผม คือมันก็อยู่ในช่วงของแชมป์ 3 นะ แต่แค่ใช้ชื่อว่า Catalytic Champ นะครับผม แค่เปลี่ยนชื่อ แต่เจนนะของมันนะอยู่ในช่วงของแชมป์โฉมที่ 3 หรือแชมป์ 3 นั่นเอง นั่นแหละฮะ หน้าตาก็เปลี่ยนใหม่ แต่รูปทรงเนี่ยก็ยังคงแบบเดิมอยู่นะครับนะ ด้านหลังก็ใช้ชื่อว่า Catalytic Champ นะครับผม สมัยนั้นนี่คือลากขายยาวนานมากจนลืมโฉมที่ 5 ไปนะ ดีไม่เอามานะครับผม โฉมนั้นไม่สวยเลยคุณผู้ชม ในมุมมองผมนะ ผมว่าการออกแบบแบบแชมป์ยังดูสปอร์ตกว่านะ ยังดูโฉบเฉี่ยวกว่ายังไงไม่รู้ นั่นแหละครับคุณผู้ชม คือมันก็ขายซ้อนทับกับ Lancer E-Car นะ ก็ถือว่าลากยาวนานมากนะครับผม เป็นรถที่ส่งออกบ้างขายดีมากนะ ปะปนกันไป ต่อมาในปี 1993 นะ ถือว่าเป็นอันสิ้นสุดเลยของตระกูลแชมป์โฉมที่ 3 นะครับผม หน้าตาก็จะมาประมาณนี้เป็นเครื่อง 1,500 ซีซี มีแค่รู้สึกว่าจะมีแค่โฉมเดียวนะ มีแค่ 1,500 แค่นี้เลย ล้อก็เป็นเอ็นไกนะครับผม ประมาณนี้ มีตัวหนึ่งที่แบบว่าแอบนำเข้ามานะ คือสงสัยอันดับแรก ใครนำเข้ามา คงไม่ใช่ตระกูลสิทธิผลแน่นอนนะ เป็นตัวแหวก้อนนะครับผม โอ้โห ไม่หาโคตรยากอะยากเชี่ยๆนะครับ ยากกว่า 3 ประตูอีก จะบอกให้ เฮ้ย มันมีจริงๆเหรอ แล้วก็โฉมนี้ อันเนี้ยผมเข้าใจได้ เป็นหน้าของสเปคญี่ปุ่น ก็คือ MMC นะครับผม เป็น คือเหมือนเขาแบบสั่งกระจังหน้าจากญี่ปุ่นมาใส่นะ มันก็ใกล้เคียงกับตัวในไทยแหละ แต่แค่เปลี่ยนโลโก้เท่านั้นเองนะครับผม พูดถึงปัญหากันบ้างนะครับนะ ปัญหาประจำรุ่นเลย อาถรรพ์ของมันเลยก็คือกรอบแอร์แม่งชอบหัก เป็นทุกคันนะ search ทุกภาพแม่งเป็นทุกภาพเลย ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นอาการประจำรุ่นเลยของมันเลยนะครับนะ กรอบแอร์หักมั่งไม่ครบมั่งก็มี ถ้าสภาพครบแบบเนี้ย รูปแบบเนี้ย หายากนะครับนะ เจ้าของต้องรักษาดีขนาดไหนถึงกรอบแอร์แม่งครบขนาดนี้ แต่แค่กรอบแอร์หักอะมันก็ไม่เชี่ยเท่าหลังคาผุเว้ยคุณผู้ชม หลังคาผุอะคือ เท่าที่เคยทราบมานะครับนะ เกิดจากที่การชุบสีอะมันไม่ทั่วทั้งคันนะครับนะ คือตัวรถอะถูกชุบในบ่อชุบสีอะนะครับนะ คือมันก็ไอสีกันสนิมอะมันก็ไปเกาะบริเวณตัวถังรถทำให้ไม่ผุนะ แต่บริเวณหลังคามันไม่โดนไง มันก็เลยไปผุตรงช่วงหลังคาพอดีนะครับนะ มันก็บวกกับเวลาที่ผ่านไปนานนะครับนะ ฝนเกาะบ้างจอดสภาพแบบว่าไม่คลุมรถบ้างสภาพมันก็เลยทำให้สีลอกผุทั้งคันก็มีนะครับนะ ซึ่งไอ้ปัญหาส้นตีนนี่นะครับผมเป็นตั้งแต่ Lancer A7 ประมาณ 70 มั้งนะ เก่ามากเลย จนไปถึงแชมป์บ้าง อีคาบ้าง ท้ายเบนซ์บ้างนะครับนะ ผุทุกคัน มันก็เกิดจากปัญหาหลายปัญหาที่ทำให้เกิดหลังคาผุนะครับผม โอเคก็จบเท่านี้นะครับนะ เกี่ยวกับการพูดถึงโฉมของแชมป์ในแต่ละปีนะครับนะ ว่ามีโฉมไหนกันบ้างเลย รุ่นย่อยมีตัวไหนกันบ้างนะครับนะ โอเคก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดแชร์ กด Subscribe กับคลิปนี้ด้วยนะครับนะสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ